คุณอาถรรพ์อยู่ตอนนี้มาอยู่เมืองไทยอยู่สุรินทร์ใช่ไหมครับ
ครับ
หรือบุรีรัมย์ครับ
อยู่ปราจีนบุรีครับ
ปราจีนบุรีไม่ถูกทั้งสองจังหวัด ทำงานอะไรครับบอกได้ไหมครับ
ทำงานก่อสร้างทั่วไปครับ
ก่อสร้างทั่วไปเป็นผู้รับเหมาหรือเป็นลูกน้องเขาครับ
ครับ ลูกน้องเขา
อืม ทำงานพวกอะไรบ้างก่อสร้างทำพวกอะไรฉาบโบกอะไรต่ออะไรเนี่ยครับ
ครับทั้งแบบก่อสร้างทั่วไปให้ได้ ตัวรูปร่างเป็นบานไปเลยหมดแหละ
อืม
มันตั้งแต่โครงสร้าง ขึ้นหลังคาหมดถึงหลังคาเลย
แล้วเรื่องลึกลับที่ไปขึ้นชื่อลือชาว่าที่เขมรที่กัมพูชานี่แรงของแรงนี่ อันนี้ จริงไหมครับ
แต่เรื่องจริงนี่ผมมาอยู่เมืองไทยเพิ่งมาเจอประมาณ2-3 วันก็ไม่ใช่2-3-4 เดือนนี้ผมเข้าไลน์ไทยก็ผมก็รู้สึกว่า ก็ ซ้ำๆกันนี่แหละคนปฏิบัติก็มันได้ จริงแต่คนไม่ปฏิบัติก็มันไม่ได้หรอกแต่มันพูดถึงว่าแรงจริงไหม
อืม
ก็แรงจริงอยู่ในประเทศกัมพูชาก็มีแรงจริงแต่ประเทศไทยก็แรงจริงเหมือนกัน
อืมแล้วถ้าเทียบระหว่างของกัมพูชาคุณไสยมนต์ดำ
แต่มันแรงก็แรงจริง
ไสยศาสตร์กับประเทศไทยใครเยอะกว่ากันครับ
แต่ ก็พูดถึงว่าจะ
ประเทศไหนมีมากกว่ากัน
ไม่ มากว่าจะพูดถึงมาก็ กัมพูชาก็ไม่ใช่กับทุกคน มันมีบางคนก็เรียน ตามสายครูบาอาจารย์บางคนก็ไม่เรียน
อืม
แล้วก็ประเทศไทยเหมือนกันที่ผมเข้าสาย ตามบารมีญาณต่างๆก็มันเยอะเหมือนกันแต่มัน ไม่ทุกคนหรอกก็
อืม
มีความเชื่อศรัทธาเรียนปฏิบัติ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก
ครับ
ก็เหมือนกันนั่นแหละมัน ไม่เหมือนกันเสมอแต่มันไม่ต่างกันเท่าไหร่ก็ แต่ว่าจะพูดถึงประชาชนไทยกับประชาชนเขมรก็ไทยมันเยอะกว่าก็ไทยเยอะ เรียนก็เยอะกว่านะ ไทย น้อยกว่า ก็เรียนก็ มันไม่เยอะแต่มันพูดถึงว่าแรงไหม แรงความแรงในการยานบารมีอะไรแรงแรงไหม ก็พูดถึงว่ากัมพูชาแรงกว่า ก็มันไม่ใช่ แต่แล้วแต่คนปฏิบัติได้ไง
อืม
ปฏิบัติได้แต่นี่ต้องถามผมก็ผมได้แค่รู้ว่า แต่ผมเจอมานะอยู่ที่กัมพูชาก็แรง แต่ผมมาเจอไทยก็แรงเหมือนกันเขาทรงญาณทรงบารมีอะไรมาถึงผมได้พูดถึงว่า
อืม อืม
เขาก็แรงเหมือนกัน
อืม
เขาเหมือนที่คนไทยนะไปอยู่ประเทศนอก ที่ประเทศฝรั่งเศสหรือประเทศอื่นๆเขาก็มี พลังงานของเขาก็ส่งมา
อืม
ส่งจิตส่งอะไรมาถึงที่ผมอยู่นี่ได้ผมพูดว่าก็แรงเหมือนกันแต่กัมพูชาก็ส่งมาได้ ก็แรงเหมือนกันแรงได้แต่ผมพูดแต่ว่าจะแรงกว่ากันก็
อืม
แรงยังไงผมก็ดูสัมผัสดูไปก็มัน ซ้ำๆกันนี่แล้วแต่คุณปฏิบัติได้
อืม
ปฏิบัติใดก็ได้แต่พอพูดถึงว่าใครชนะใครอะไร ก็เรื่องนั่นก็อยู่ในตัวคนอยู่ในตัวคุณปฏิบัติ เพราะว่ามันอยู่จากคนละที่ก็คนละอย่างคนละอย่างคนละแบบ
อืม ครับ
คนละอย่างคนละแบบเหมือนที่การเรียนนั่นมันคนละอย่างคนละแบบการประสบการณ์คนละแบบคนละอย่างกันแต่มันพลังงานนี่มันมี แรงเหมือนกัน
อือหือ
แต่ไม่ใช่ทุกคนนะแต่ทุกคนมันไม่ใช่
และระหว่างผีที่กัมพูชากับผีในประเทศไทยผีประเทศไหนน่ากลัวกว่ากันครับ
ที่ประเทศไทยประเทศกัมพูชาน่ากลัว เรื่องน่ากลัวนี่ว่าจะผีอยู่ในประเทศไทยผม เคยเจอแต่แบบ ไม่เคยเจอมาทำอะไรกับผมนะเคยเจอแต่ผีที่สงสารผม
อืม
แต่ว่าประเทศกัมพูชา ว่าเจอผีไม่สงสารผมเลย ไม่สงสารผม
อืม
ไม่อนุเคราะห์ผมเลย เคยเจอนะผมอยู่ที่วัดหรือว่าที่ บ้านที่อะไรนี่เคยเจอผีก็ไม่อนุเคราะห์ผมเลย คือแบบเจอก็อยากเล่นเลย อยากทำลายเราอย่างนี้ไป
อืม
ตอนผมเรียนแล้วก็ผมเคย เจอกับพวกพี่ต่างๆก็ผีก็มาแบบมาเล่นของเล่นอะไรแต่พูดถึงผีนี่มันมีแบบผี แบบอยู่ใน วัด แบบผีอยากผีอยู่ในวัดก็มีผีพวก เรียกว่า คนพันเนี่ยคนทันเนี่ย ผีแบบมีผู้คนทันก็มีผู้คนทันผู้ปอบผู้ กระสืออะไร เขาไม่ส่งมา ก็มี ก็แรงแต่มันพูดถึงว่าจะแรงแบบทำให้เราตายไหม ว่าจะเราไม่มีอะไรเราไม่ได้จะมีอะไรคุ้มครองน่าจะตายแต่ว่าจะมีก็ไม่เป็นไรแต่ว่า ก็มา นี่กันได้
อืม
แต่ผมมาเจอผีอยู่ประเทศไทยก็ไม่มีผีที่ไหนมานี่ผมนะ มาแบบมาโมโหกับโกรธอะไรมาหาเรื่องอะไร
ฟังอยู่
ไม่มี
ฟังอยู่คุณมะนาวหวาน ขาหลุดจากไขว่ห้าง
ผม
<laughs> เลยตกใจ
ถามเขาแล้ว ก็นางกับ
อ๋อไม่ต้องอ่านนะครับไม่ต้องอ่านนะครับคุณอาถรรพ์
ที่
ผมพูดไปแล้วครับไม่ใช่ถามเรื่องผีครับ <laughs> อ้าวคุณมะนาวหวานอยากถามอะไรเรื่องผีคุณคนกัมพูชาถามได้เลย คุณมะนาวหวาน46ยุทธใครอยากจะถามตอนแรกผมก็ไม่รู้นึกว่าคุณอาถรรพ์เป็นคนไทยแต่พอฟังไปเรื่อยๆไม่น่าจะใช่คนไทย วันนี้ก็เลยถามว่าไม่ใช่คนไทยใช่ไหม
ใช่ใช่ แต่ผมไม่ใช่คนไทยก็จริงแต่ผมไม่ได้ลบหลู่เรื่องการนี้นะแต่ผมก็มันรู้จาก ในการปฏิบัตินั่นแล้วก็มันแบบ คนเราก็ รู้ทางดีแล้วก็ต้องทำดีโดยกายวาจาจิต ของเราเพราะว่า
อืม
กายกรรมสามมโนกรรมสี่วาจากรรมสามนี่ก็เราก็ต้องรู้ว่าทำอะไรผิดทำอะไรถูกนั่นนะ คนดีก็ เดินทาง ไปตามทางดีเนี่ยคนไม่ดีก็ตามทางไม่ดีก็เราก็ไม่ไปรู้เราไม่ดีแล้วเราก็ เสพคบอะไรมันไม่ต้องแล้วมั้ง
อืม อ่ะคุณมะนาวหวานอยากให้คุณ อาถรรพ์เล่าเรื่องผีครับช่วยนึกผีในกัมพูชามาเล่าให้ฟังหน่อยครับ จะเป็นเรื่องที่ตัวเองเคยเจอหรือไม่ก็ เพื่อนๆหรือเป็นเรื่องที่น่ากลัวในประเทศกัมพูชาก็ได้ อย่างของประเทศไทยเนี่ยจะมีเรื่องแม่นาคพระโขนงเคยได้ยินไหม
นี่นะพระกนง
อืม
มันได้ยินเขาพูดนะมัน
เป็นผีที่น่ากลัว ในอดีต
น่ากลัว
ตายทั้งกลม ท้องแล้วตายอ่ะตายทั้งแม่ทั้งลูกอ่ะนะ
มันเป็นผู้หญิงอ่ะ
แล้วก็พอเป็นผีเลยเฮี้ยนครับ
เป็น
ตอนนี้ในกัมพูชามีเรื่องอะไรที่เป็นผีที่น่ากลัวน่ากลัว คุณอาถรรพ์ช่วยนึกและมาเล่าให้ฟังหน่อยครับผม
น่ากลัวอยู่ประเทศของผมผมเคยอยู่ จังหวัดปัตตำบองแล้วก็มันเคย
พัตตบอง
อยู่ในไกลวัดนั่นมันมีผีนะ ผีนั่นมันพวกกับครูหมอพี่นะครูหมอพี่นี่มันจับพี่นั่น จับผีแล้วก็ มันใส่ขวดนะใส่ขวดแล้วก็มัดอาคมมัดผีนั่น ก็มัดอาคมนั้นไปก็ไปโยนอยู่ในน้ำ
อืม
ในแม่น้ำแล้วก็ ผีนั่นมันมีความทุกข์ลำบากมากแล้วก็
อืม
มีมันปล่อยนั่นนะปล่อยอยู่ในน้ำนั้นมันน้ำมันขวดนั่นมันมาตามน้ำลายมาตลอดแล้วก็ มาถึงอยู่ที่หมู่บ้าน
อืม
ดองทุ่งเรียกว่าดองทุ่ง
ครับ
มันต้นทุ่งนะเรียกต้นทุ่งนะเหมือน ตัวนั้นก็หมู่บ้านนั่น มีผู้หญิงนะเขาเห็นนี่นะเขาเห็นขวดแล้วก็เขาก็ถอด เขาก็เก็บ ขวดมันก็ถอดขวดมาก็มันออกผีนั้นมา
อืม อืม
ออกผีนั้นมาก็ผีนั้นขอบคุณแล้วก็เหมือนจะไปขอบคุณมากมายที่ได้ช่วยเขานะได้ช่วยเขาแล้วก็เขา
อืมอืม
ก็รักษาบอกคนนั่นให้ดีเลยให้มีเงินมีทองอะไรดีเลยแต่เขานี่ เกลียดพวกที่หมอผีทั้งหลาย
อืม
ที่มาจาก หมู่บ้านอื่นๆมาเข้าที่นั่นไม่ได้นะ มันให้แต่เป็นหมอผีหรือหมอแบบหมออาคมนะหมอผีหมออาคมต่างๆนะแต่มาถึงนั่นนะก็ต้องตายเลย เขาเกลียดมากนะคือต้องตายเลยก็ทำให้ตายเลย ที่นั่นนะทำให้ตาย มีหมอผีไม่ว่าแต่หมอผีหรือว่าพระ แค่พระนะ ก็ไม่ได้ คือไม่ชอบเลยให้แต่ เป็นเรื่องผี คือการเป็นหมอผีหมออะไร กำจัดผีอะไรมันไม่ได้เลย คือมาก็โดนตอนนั้นอ่ะคือต้องตายเลย คือน่ากลัวมาก
โชค
อืม
ครับผม
แล้ว ที่ เป็นผีลักษณะ แปลกๆมีไหมในกัมพูชามีไหม
แปลกแบบไหนครับ
แปลกแบบ คนกลัวมากเลย คือไม่ใช่เป็นผีที่แบบสภาพดี หรือหน้าเละเทะเละเทะแต่เป็นสภาพแปลก มีไหมครับ
สภาพแปลกแบบแต่แปลงตัวใช่ไหม แปลง แปลงตัวก็อยู่ในหมู่บ้านผมเมื่อก่อนเคย มีแบบผี เมื่อก่อนคนที่มันหลายปีมาแล้ว มันคนแก่ๆ นะ เขาพูดไปอย่างนี้ เขาพูดว่าตอนไปเก็บมะม่วง ตอนมะม่วงสุกไปมันหล่นใช่ไหม หล่นมาใต้ต้นไม้ไปก็ต้นมะม่วงไปก็ เขาไปเก็บตอนคืนนะ เขาไปเก็บตอนคืนแล้วก็เห็นผี เห็นผีอย่างนั้นนะ เห็นผีน่ากลัวมากเลย เห็นผีแล้วก็เขาก็เดินมา เดินมาก็เขาเห็นแบบควายเลย ควายก็เจอแบบควายบาง ให้เรากลัวนะ มันวิ่งไปวิ่งมา สักพักนึงก็ไม่เห็นเป็นหมู หมูวิ่งชนแบบชนต้นหญ้าต้นอะไรนี่ แต่เราหาไม่เจอ แบบวิ่งไปตรงแล้วเราเดินไปหาก็ไม่เจอ แต่เหมือนควายวิ่งไปก็หาไม่เจอ พวกนั้นมันทำให้น่ากลัว เพื่อให้เรานี่มีพลาดวิญญาณของเราไง ทำให้พลาดวิญญาณของเรา สติไม่นิ่งไง สติไม่นิ่งมันทำให้ตายได้ไง นะครับ เพราะว่าพวกนี้มันทำให้คนที่กลัว ก็ตอนที่กลัวแล้วก็ทำให้สตินี่มันไม่อยู่ในตัว ไม่อยู่ในตัวก็ตองพวกนั้นมันเข้าแล้วก็ตาย มีบางคนนะ ไปหาฆ่าชีวิตสัตว์ เหมือนไปยิงนก ยิงพวกสัตว์ต่างๆ เหมือนไปยิงหมูป่า ยิงอะไรอยู่ในป่า คนนั้นชื่อว่าโรน แต่เขาไปยิงได้นะ ยิงหมูป่าอะไรตอนคืนอะไรที่ยิงได้นะ หาสัตว์มากิน ไปยิงในปืนนะ เอาปืนไปยิง ตอนไปยิงได้มาแล้วก็กินหมดแล้วก็ แล้วก็ผ่านไปประมาณ 2-3 วัน เขาก็ไปยิงอีก ไปหาอีก แล้วตอนไปหานะ เขาไปยิงได้มาอีก ได้มาอีก ตอนเขาเดินไปก็มันผ่านแบบมันมีงู แต่เขาแบบงูนี่นะ แบบงูอะ งูผีนะ แต่ไม่ใช่งูแบบธรรมดา งูธรรมดานี่นะ เป็นงูเลย เขาเดินผ่านงูปุ๊บ เขาบอกแบบตื่นเต้นนะ เขาบอกคนอื่นว่า มีงูใหญ่เลย มันผ่านตรงนี้ แต่มันหาไม่เจอ หาไม่เจอ ตอนเขากลับมาบ้านตอนคืนนะ เขากลับมาบ้านแล้วก็นอนตายเลย อันนี้มันแบบทำให้ตื่นเต้นแล้วก็เอาวิญญาณไปเลย พวกนั้น ผี อันนี้มันเรียกว่าผี แบบ ผีไต่โหงแต่เขามันแสดงหลายอย่างหลายแบบ ทำอย่างนี้ไม่ได้แล้วก็อยู่นู่นอยู่นู่นได้ก็หลายแบบหลายอย่าง เพื่อให้คนตาย อีกอย่างหนึ่ง ที่สามารถจะตายได้เพราะว่า จะมีกรรมพูดถึงเรื่อง พระพุทธศาสนาก็มีกรรมเป็นคนนั้นมันมีกรรมต่อกัน แล้วไม่เจอกันแล้วก็ จะทำให้ได้ในการตายเนี่ยได้ ไม่มีกรรมก็ไม่ ตาย มีกรรมต่อกัน อีกอย่างหนึ่งก็คนที่ไปหาสัตว์หาอะไรกินเนี่ยไปยิงไปอะไรนี่คนนั้นก็ไม่ได้ปฏิบัติธรรมอะไร ไม่ได้ทำดีเลย เขา ไปฆ่าชีวิต สัตว์อื่นๆมา แต่ตอนนี้ดึกแล้วนี่2 โมงกว่าแล้วผมก็พรุ่งนี้ก็ต้องทำงานด้วย
ครับราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีผีรอบเตียงครับ
แต่ผมก็ ไม่ลงมั้งฟังไปก่อนมั้ง
เหลืออีกชั่วโมงหนึ่งนะครับช่วงผมจะครบ3 ชั่วโมงแล้วจะลงตอนนั้นนะครับ ก็ คุยกันเรื่องเหล็กไหลอะไรต่ออะไรไปแล้วนะ
ผมก็ฟังไปก่อน
ตรงเนี้ยเป็นจุดที่รอ รถบัสขึ้นเชียงใหม่ เป็นถนนในเมืองนะครับ แล้วถ้าเกิดไปเอง อ่ะก็
แต่
อะไรครับได้เลย
ผมขอถามหน่อย
ครับ
อยู่ประเทศไทยนี่ พวกอาศัยศาสตร์แบบวัวธนูควายธนูมีจริงไหมครับ
มีจริงครับผม
เรื่องนี้เขาเล่นแบบไหนแบบเรื่องผีด้วยหรือเป็นยังไงเกี่ยวกับผีหรือก็ไม่เกี่ยวกับผีครับ
ถ้าเกิดจะคุยบ้างเล็กน้อยก็แทรก